ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่มีส่วนร่วมในแคตตาล็อก Friday แล้วให้ผลิตภัณฑ์ YURA ของเราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปจำหน่ายในแคตตาล็อก Friday นะคะ ก่อนอื่นสร้างความมั่นใจให้นิดหนึ่งอยากจะบอกทุกท่านว่าผลิตภัณฑ์ของ YURA ทุกตัว ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะในแคตตาล็อก Friday ก็คือ YURA Pinkish White 3 in 1 ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าทาแล้วผิวหน้าจะเนียนกระจ่างใส ไร้ริ้วรอยดำๆ แล้วก็ลดเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ ตัวนี้จะดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถที่จะไปแนะนำเวลาขายหรือว่าบอกต่อได้นะคะ และอีกตัวก็คือ YURA Beauty Sunscreen 3 in 1 SPF 40 PA บวกบวกบวกตัวนี้เนี่ยนะคะ ทาแล้วจะบอกว่า BB ที่ไหนเขาจะดีเด่นแค่ไหน YURA นี่การันตีได้เลยว่าของเราเด็ดที่สุดเลยนะคะ อันนี้ช่วยให้หน้าเนียน ใช้แล้วหน้าใสได้ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วสามารถเติมระหว่างวันได้ 2 ตัวนี้มันมีที่มาก็คือว่าตัวเองเนี่ยใช้มาก่อนใช้มาประมาณสัก 5 ปี จนวันหนึ่งพอเราจะเปิดแบรนด์ YURA ของเราเอง เราก็บอกว่าขอลิขสิทธิ์ตัวนี้มาผลิตภายใต้แบรนด์ YURA ซึ่งเจ้าของก็น่ารักมากนะคะ ยินดีที่จะให้เรา และบอกเลยว่าโรงงานการันตี Quality Award 4 ปีซ้อนปีนี้เป็นปีที่ 4 ขอให้มั่นใจ ขอให้ทุกท่านมั่นใจนะคะ ในผลิตภัณฑ์ของ YURA สวัสดีค่ะ